เสียงอ่านพระไตรปิฎกฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัยชุด เก้าสิบเอ็ด เล่มพิมพ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เล่มที่ ห้าสิบหก หน้า หนึ่งร้อยหกสิบหก ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม กุทาลชาดกว่าด้วยความชนะที่ดีความชนะที่บุคคลชนะแล้วกลับแพ้ได้นั้นมิใช่ความชนะเด็ดขาดส่วนความชนะที่บุคคลชนะแล้วไม่กลับแพ้นั้นต่างหากจึงจะชื่อว่าเป็นความชนะเด็ดขาดจบกุทาลชาดกที่สิบอรรถกถากุทาลชาดกที่สิบพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหารทรงปารภพระจิตตหัตถสารีบุตรตรัสพระธรรมเทศนานี้มีคำเริ่มต้นว่าณตังชิตังสาธุดังนี้ได้ยินว่าพระจิตตหัตถสารีบุตรเป็นเด็กที่เกิดในตระกูลผู้หนึ่งในพระนครสาวัตถีอยู่มาวันหนึ่งไถนาแล้วขากลับเข้าไปสู่วิหารได้โภชนะประณีตอร่อยมีรสสนิทจากบาทพระเถระองค์หนึ่งคิดว่าถึงแม้เราจะกระทำการงานต่างๆด้วยมือของตนตลอดคืนและวันก็ยังไม่ได้อาหารอร่อยอย่างนี้แม้เราก็สมควรจะเป็นสมณะดังนี้เขาบวชแล้วอยู่มาได้ประมาณครึ่งเดือนเมื่อไม่ใส่ใจโดยแยบคายตกไปในอำนาจกิเลสสึกไปพอลำบากด้วยอาหารก็มาบวชอีกเรียนพระอภิธรรมด้วยอุบายนี้สึกแล้วบวชถึงหกครั้งในความเป็นภิกษุครั้งที่เจ็ดเป็นผู้ทรงพระอภิธรรมเจ็ดพระคัมภีร์ได้บอกธรรมแก่ภิกษุเป็นอันมากบำเพ็ญวิปัสสนาได้บรรลุพระอรหันต์แล้วครั้งนั้นภิกษุผู้เป็นสหายของท่านพากันเยาะเย้ยว่าอาวุโสจิตตหัตถ์เดี๋ยวนี้กิเลสทั้งหลายของเธอไม่เจริญเหมือนเมื่อก่อนดอกหรือท่านตอบว่าผู้มีอายุตั้งแต่บัดนี้ไปผมไม่เหมาะเพื่อความเป็นคฤหัสถ์ก็เมื่อท่านบรรลุพระอรหันต์อย่างนี้แล้วเกิดโจทย์กันขึ้นในธรรมสภาว่าผู้มีอายุทั้งหลายเมื่ออุปนิสัยแห่งพระอรหันต์เห็นปานนี้มีอยู่ท่านพระจิตตหัตถสารีบุตรต้องสึกถึงหกครั้งโอความเป็นปุถุชนมีโทษมากดังนี้พระศาสดาเสด็จมาแล้วตรัสถามว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายบัดนี้พวกเธอสนทนากันด้วยเรื่องอะไรเมื่อภิกษุทั้งหลายกราบทูลให้ทรงทราบแล้วตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายขึ้นชื่อว่าจิตของปุถุชนเมาข่มได้ยากคอยไปติดด้วยอำนาจแห่งอารมณ์ลงติดเสียครั้งหนึ่งแล้วก็ไม่อาจปลดเปลื้องได้โดยเร็วการฝึกฝนจิตเห็นปานนี้เป็นความดีจิตที่ฝึกฝนดีแล้วเท่านั้นจะนำประโยชน์เกื้อกูลและความสุขมาให้แล้วตรัสพระคาถานี้ความว่า การฝึกฝนจิตที่ข่มได้ยากเมามีปกติตกไปตามอารมณ์ที่ปรารถนาเป็นการดีเพราะจิตที่ฝึกฝนแล้วย่อมนำสุขมาให้ดังนี้ครั้นแล้วตรัสต่อไปว่าก็เพราะเหตุที่จิตนั้นข่มได้โดยยากบัณฑิตทั้งหลายแม้ในกาลก่อนอาศัยจอบเล่มเดียวไม่อาจทิ้งมันได้ต้องสึกถึงหกครั้งด้วยอำนาจความโลภในเพศแห่งบรรพชิตครั้งที่เจ็ดทำฌานให้เกิดขึ้นแล้วจึงข่มความโลภนั้นได้ดังนี้แล้วทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาสาธกดังต่อไปนี้ในอดีตกาลครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสีพระโพธิสัตว์เกิดในตระกูลคนปลูกผักถึงความเป็นผู้รู้เดียงสาแล้วได้นามว่ากุทาละบัณฑิตท่านกุทาละบัณฑิตกระทำการฟื้นดินด้วยจอบเพาะปลูกพืชพันธุ์และผักมีน้ำเต้าฟักเขียวฟักเหลืองเป็นต้นเก็บผักเหล่านั้นขายเลี้ยงชีพด้วยการเบียดกรอหมายถึงอยู่อย่างฝืดเคืองแท้จริงท่านกุทาละบัณฑิตนอกจากจอบเล่มเดียวเท่านั้นทรัพย์สมบัติอย่างอื่นไม่มีเลยครั้นวันหนึ่งท่านดำริว่า จะมีประโยชน์อะไรด้วยการอยู่ครองเรือนเราจักบวชดังนี้ครั้นวันหนึ่งท่านซ่อนจอบนั้นไว้ในที่ซึ่งมิดชิดแล้วบวชเป็นฤาษีครั้นหวนนึกถึงจอบเล่มนั้นแล้วก็ไม่อาจตัดความโลภเสียได้เลยต้องสึกเพราะอาศัยจอบกุดกุดเล่มนั้นแม้ครั้งที่สองแม้ครั้งที่สามก็เป็นอย่างนี้เก็บจอบนั้นไว้ในที่มิดชิดบวชบวชสึกสึกรวมได้ถึงหกครั้งในครั้งที่เจ็ดได้คิดว่าเราอาศัยจอบกุดกุดเล่มนี้ต้องสึกบ่อยครั้งคราวนี้เราจักขว้างมันทิ้งเสียในแม่น้ำใหญ่แล้วบวชดังนี้แล้วเดินไปสู่ฝั่งแม่น้ำคิดว่าถ้าเรายังเห็นที่ตกของมันก็จักต้องอยากงมมันขึ้นมาอีกแล้วจับจอบที่ด้ามท่านมีกำลังดังช้างสารสมบูรณ์ด้วยเรี่ยวแรงควงจอบเหนือศีรษะสามรอบหลับตาขว้างลงไปกลางแม่น้ำแล้วบรรลือเสียงกึกก้องสามครั้งว่าเราชนะแล้วเราชนะแล้ว ในขณะนั้นพระเจ้าพาราณสีทรงปราบปรามปัจจันตชนบทราบคาบแล้วเสด็จกลับทรงสนานพระเศียรในแม่น้ำนั้นประดับพระองค์ด้วยเครื่องอลังการครบเครื่องเสด็จพระดำเนินโดยพระคชาธารทรงสดับเสียงของพระโพธิสัตว์นั้นทรงระแวงพระทัยว่าบุรุษผู้นี้กล่าวว่าเราชนะแล้วใครเล่าที่เขาชนะจึงเรียกเขามาแล้วมีพระดำรัสสั่งให้เรียกมาเฝ้าแล้วมีพระดำรัสถามว่า ดูก่อนบุรุษผู้เจริญ เรากำลังชนะสงครามกำความมีชัยมาเดี๋ยวนี้ ส่วนท่านเล่าชนะอะไร พระโพธิสัตว์กราบทูลว่าข้าแต่มหาราชถึงพระองค์จะทรงชนะสงครามตั้งร้อยครั้งตั้งพันครั้งแม้ตั้งแสนครั้งก็ยังชื่อว่าชนะไม่เด็ดขาดอยู่นั่นเองเพราะยังเอาชนะกิเลสทั้งหลายไม่ได้แต่ข้าพระองค์ข่มกิเลสในภายในไว้ได้เอาชนะกิเลสทั้งหลายได้กราบทูลไปมองดูแม่น้ำไป ยังฌานมีอาโปกสิณเป็นอารมณ์ให้เกิดขึ้นแล้วนั่งในอากาศด้วยอำนาจของฌานและสมาบัติเมื่อจะแสดงธรรมถวายพระราชาจึงกล่าวคาถานี้ความว่าความชนะที่บุคคลชนะแล้วกลับแพ้ได้นั้นมิใช่ความชนะเด็ดขาดส่วนความชนะที่บุคคลชนะแล้วไม่กลับแพ้นั้นต่างหากจึงชื่อว่าเป็นความชนะเด็ดขาดดังนี้บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าณตังชิตังสาธุชิตังยังชิตังอวชิยติความว่าการปราบปรามปัจจามิตรราบคาบชนะแว่นแคว้นตีเอาได้แล้วปัจจามิตรเหล่านั้นยังจะตีกลับคืนได้ความชนะนั้นจะชื่อว่าเป็นความชนะเด็ดขาดหาได้ไม่เพราะเหตุไรเพราะยังจะต้องชิงชัยกันบ่อยๆอีกนัยยะหนึ่ง ชัยเรียกได้ว่าความชนะชัยที่ได้เพราะรบกับปัจจามิตรต่อมาเมื่อปัจจามิตรเอาชนะคืนได้ก็กลับเป็นปราชัยชัยนั้นไม่ดีไม่งามเพราะเหตุไร เพราะเหตุที่ยังกลับเป็นปราชัยได้อีกบทว่าตังโขชิตังสาธุชิตังยังชิตังนาวชิยตังความว่าส่วนการครอบงำมวลปัจจามิตรไว้ได้แล้วชนะปัจจามิตรเหล่านั้นจะกลับชิงชัยไม่ได้อีกใดๆก็ดีการได้ชัยชนะครั้งเดียวแล้วไม่กลับเป็นปราชัยไปได้ใดๆก็ดีความชนะนั้นๆเป็นความชนะเด็ดขาดคือชัยชนะนั้นชื่อว่าดีชื่อว่างามเพราะเหตุไรเพราะเหตุที่ไม่ต้องชิงชัยกันอีกดูก่อนมหาบพิตรเพราะเหตุนั้นแม้พระองค์จะทรงชนะขุนสงครามตั้งพันครั้งตั้งแสนครั้งก็ยังจะเฉลิมพระนามว่าจอมทัพหาได้ไม่ เพราะเหตุใดเพราะเหตุที่พระองค์ยังทรงชนะกิเลสของพระองค์เองไม่ได้ ส่วนบุคคลใดชนะกิเลสภายในของตนได้แม้เพียงครั้งเดียวบุคคลนี้จัดเป็นจอมทัพผู้เกรียงไกรได้พระโพธิสัตว์นั่งในอากาศนั่นแลแสดงธรรมถวายพระราชาด้วยพระพุทธลีลาก็ในความเป็นจอมทัพผู้สูงสุดนั้นมีพระสูตรเป็นเครื่องสาธกดังนี้ผู้ที่ชนะหมู่มนุษย์ในสงครามถึงหนึ่งล้านคนยังสู้ผู้ที่ชนะตนเพียงผู้เดียวไม่ได้ผู้นั้นเป็นจอมทัพสูงสุดโดยแท้ดังนี้ก็เมื่อพระราชาทรงสดับธรรมอยู่นั่นเองทรงละกิเลสได้ด้วยอำนาจตทังคะปหานพระทัยน้อมไปในบรรพชาถึงพวกหมู่โยธาของพระองค์ก็พากันละได้เช่นนั้นเหมือนกันพระราชาตรัสถามพระโพธิสัตว์ว่าบัดนี้พระคุณเจ้าจักไปไหนเล่าพระโพธิสัตว์กราบทูลว่าข้าแต่มหาราชข้าพระองค์จักเข้าป่าหิมพานต์บวชเป็นฤาษีพระราชารับสั่งว่าถ้าเช่นนั้นแม้ข้าพเจ้าก็จะบรรพชาแล้วเสด็จพระราชดำเนินไปพร้อมกับพระโพธิสัตว์พลนิกายทั้งหมดคือพราหมณ์คฤหบดีและทวยหารทุกคนประชุมกันในขณะนั้นเป็นมหาสมาคมออกบรรพชาพร้อมกับพระราชาเหมือนกันชาวเมืองพาราณสีสดับข่าวว่าพระราชาของเราทั้งหลายทรงสดับพระธรรมเทศนาของกุทาละบัณฑิตแล้วทรงบ่ายพระพักมุ่งบรรพชาเสด็จออกทรงผนวดพร้อมด้วยพลนิกายพวกเราจักทำอะไรกันในเมืองนี้ดังนี้แล้วบรรดาผู้อยู่ในพระนครทั้งนั้นต่างพากันเดินทางออกจากกรุงพาราณสีอันมีปริมณฑลได้สิบสองโยชน์บริษัทก็ได้มีปริมณฑลสิบสองโยชน์พระโพธิสัตว์พาบริษัทนั้นเข้าป่าหิมพานต์ในขณะนั้นอาสนะที่ประทับนั่งของท้าวสักกะเทวราชสำแดงอาการร้อนท้าวเธอทรงตรวจดูทอดพระเนตรเห็นว่ากุทาละบัณฑิตออกสู่มหาภิเนษกรมแล้วทรงพระดำริว่าจักเป็นมหาสมาคมควรที่ท่านจะได้สถานที่อยู่แล้วตรัสเรียกวิสุกรรมเทพบุตรมาตรัสสั่งว่าพ่อวิสุกรรมกุทาละบัณฑิตกำลังออกสู่มหาภิเนษกรมท่านควรจะได้ที่อยู่ท่านจงไปหิมวันตะประเทศเนรมิตอาสมบทยาวสามสิบโยชน์กว้างสิบห้าโยชน์ณภูมิภาคอันราบรื่นวิสุกรรมเทพบุตรรับเทวบัญชาว่าข้าแต่เทพยเจ้าข้าพระพุทธเจ้าจักกระทำให้สำเร็จดังเทวบัญชา แล้วไปทำตามนั้นนี้เป็นความสังเขปในอธิการนี้ส่วนความพิสดารจักปรากฏในหัตถิปาลชาดกแท้จริงเรื่องนี้และเรื่องนั้นเป็นปริเฉทเดียวกันนั่นเองฝ่ายวิสุกรรมเทพบุตรเนรมิตบรรณศาลาในอาสมบทแล้วก็ขับไล่เนื้อนกและอมนุษย์ที่มีเสียงชั่วร้ายไปเสียแล้วเนรมิตหนทางเดินแคบๆตามทิสาภาคนั้นๆเสร็จแล้วกลับไปยังวิมานอันเป็นสถานที่อยู่ของตนทันที ฝ่ายกุทาละบัณฑิตพาบริษัทเข้าสู่ป่าหิมพานต์ลุถึงอาสมบทที่ท้าวสักกะทรงประทานถือเอาเครื่องบริขารแห่งบรรพชิตที่วิสุกรรมเทพบุตรเนรมิตไว้ให้บวชตนเองก่อนให้บริษัทบวชทีหลัง จัดแจงแบ่งอาสมบทให้อยู่กันตามสมควรมีพระราชาอีกเจ็ดพระองค์สละราชสมบัติเจ็ดพระนครติดตามมาทรงผนวดด้วยอาสมบทสามสิบโยชน์เต็มบริบูรณ์ กุทาละบัณฑิตทำบริกรรมในกสิณที่เหลือเจริญพรหมวิหารธรรมบอกกรรมฐานแก่บริษัทบริษัททั้งปวงล้วนได้สมาบัติเจริญพรหมวิหารแล้วพากันไปสู่พรหมโลกทั่วกัน ส่วนประชาชนที่บำรุงพระดาบสเหล่านั้นก็ล้วนได้ไปสู่เทวโลก พระบรมศาสดาก็ตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ขึ้นชื่อว่าจิตนี้ติดด้วยอำนาจของกิเลสแล้วเป็นธรรมชาติปลดเปลื้องได้ยากโลภธรรมทั้งหลายที่เกิดแล้วเป็นสภาวะละได้ยากย่อมกระทำท่านผู้เป็นบัณฑิตเห็นปานฉะนี้ให้กลายเป็นคนไม่มีความรู้ไปได้ด้วยประการฉะนี้ ครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วทรงประกาศสัจจะทั้งหลายเมื่อจบสัจจะภิกษุทั้งหลายบางพวกได้เป็นพระโสดาบัน บางพวกได้เป็นพระสกทาคามีบางพวกได้เป็นพระอนาคามี บางพวกบรรลุพระอรหันต์แม้พระบรมศาสดาทรงสืบอนุสนธิประชุมชาดกว่าพระราชาในครั้งนั้นได้มาเป็นพระอานนท์บริษัทในครั้งนั้นได้มาเป็นพุทธบริษัทส่วนกุทาละบัณฑิตได้มาเป็นเราตถาคตฉะนี้แล จบอรรถกถากุทาละชาดกที่สิบ